สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อมื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวบ้านนาออนทัวร์เนาะมื้อนี้บ่าวออนทัวร์ทัวร์ก็เลยว่า สิมีแบบ บัวบัวหิมะเนาะเพื่อนๆก็เห็นบ่เนาะนั่นคือบัวหิมะ ที่ว่าก็เห็นช่องของคนอื่นเพิ่นกินเนาะแต่ว่าบ่าวบ้านนาก็บ่เคยกินจักเทื่อมื้อนี้มีรถ ซาเล้งเพิ่นมาขายเนาะเพิ่นว่าบัวหิมะ บางทีบ่าวบ้านนาเคยไปตลาดเนาะแต่ก็บ่ได้ตั้งใจเบิ่งเนาะว่ามันเป็นจังไดเนาะมื้อนั้นเห็นคลิป ของอีกช่องคนรู้จักกันเนี่ยเพิ่นกินเนาะบ่าวบ้านนาก็เลยซื้อมาเบิ่งเนาะ เดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิมาปอกมันแต่ว่าเพิ่นว่าแช่น้ำเกลือไว้เนาะถ้าแช่น้ำเกลือไว้แล้วมันสิแบบ สิบ่บ่บ่ดำบ่แหล่เนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคเดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิปอกให้เบิ่งเด้อเนาะ เดี๋ยวเฮาปอกแล้วเนี่ยเนาะ มันมันสีเหลืองเนาะเพื่อนๆนะมันสีเหลือง เหลืองสวยเพราะว่าปอกแล้วกินเลยเนาะ เออเดี๋ยวสิมาบอกถึงสรรพคุณของเพิ่นเนาะมันก็สิมีสรรพคุณหลายเนาะมันก็จะมีแบบวิตามินหลายเนาะเพื่อนๆเนาะ บัวหิมะเนี่ยเดี๋ยวปอกไปนำเราดับไปนำเนาะ นี่เป็นสีสวยนะคือว่าบาบานากับนากอง พอข้าเพิ่นเอาแช่น้ำเกลือไว้เด้อเพิ่นว่ามันจัง สีเหลืองง่ายมันสิบ่ดำบ่ซ้ำเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ จะปอกเบิ่งเพื่อปอกให้เบิ่ง โอ้เหลืองเหลือง เนาะเพื่อนๆเนาะ แรกก็คิดว่าเป็นมันทั่วไปเนาะเออเนี่ยเพิ่นเอิ้นเนาะ เป็นบัวหิมะเนาะ สรรพคุณก็มันก็สิมีหลายเนาะเพื่อนๆเนาะเพิ่นเดี๋ยวเว้าน่าสิว่าเนาะก็คือว่าตามที่ได้ยินที่เพิ่นว่ามาเนาะมันก็สิมีการลดน้ำตาลในเลือดนำเนาะลดน้ำตาลในเลือดแล้วก็มีลดน้ำหนักเนาะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดน้ำหนัก แล้วก็มี ช่วยระบบขับถ่ายเนาะช่วยระบบขับถ่ายให้ดีขึ้นเฉพาะผู้ที่สูงอายุหลายๆก็กินก็ดีเนาะ แล้วก็ลดไขมันนำเนาะเพื่อนๆเนาะมันก็สิมีแบบอาการลดไขมันนำ เออเดี๋ยวบ่าวบานาสิถ่ายรูป อืม นี่เนาะ มันก็สีเหลืองสวยงามเนาะมันก็ แต่แรกก็คิดว่าเป็นคือมันแก้วเนาะเพื่อนๆเนาะเนี่ยมันก็รสชาติมันคล้ายๆมันแก้ว เดี๋ยวสิสักให้เบิ่ง มันมีอยู่สองหัวที่เพิ่นมาขายก็สามสิบบาทเนาะสองหัวสามสิบบาท หวาน แรกคือเราเป็นใจมะพร้าว อืม เพื่อนๆอะไรก็เห็นก็ซื้อไปให้ผู้เฒ่ากินได้เด้อบัวหิมะ พอมันช่วยระบบขับถ่ายเพราะบางทีผู้เฒ่าเฮาเพิ่นก็ขับถ่ายลำบากอยู่แล้วเนาะ ตามอายุการของคนแก่ อืม เฮาก็ซื้อไป ให้เพิ่นกินเนาะ อืม เมืองในนี้มันสิซ้ำๆมันเริ่มซ้ำเข้าไปแต่ว่า เราต้องไปล้างน้ำเกลือเนาะเพื่อนๆเนาะว่าเราต้องไปล้างน้ำเกลือ เราดูในกล่องมันอาจจะดูสวยงามอยู่เนาะแต่ว่าดูข้างนอกมันก็สิเริ่ม ซ้ำๆเข้าไปเรื่อยๆตามจริงเราต้องมาล้างน้ำเกลือเนาะ ให้พ่อค้าเพิ่นบอก เพื่อบ่ให้มันดำ อืมครับ อืม ไม่อยู่ไกลมันสิดังแฮง <laughs> เดี๋ยวเอาไม้ลบหน่อยหนึ่ง อืม อ่ะ สองหัวสิบห้าบาทที่เพิ่นขายในถุงเนาะ แต่ว่าถ้าเราสั่งซื้อในอินเทอร์เน็ตมันก็สิได้หลายอยู่เนาะเพื่อนๆเนาะ อืม เหมือนหมอบ มันจังสิเห็นหัว อืมจ้ะ มันก็อร่อยอยู่นะเนี่ย อืม นี่เนาะอันนี้มันยิ่งกินยิ่งมันเนาะเพื่อนๆเนาะมีประมาณสองลูกก็กินหมดเลยสองลูกบ่น่าอะไรเห็นช่องคนอื่นที่ว่าเพิ่นกินแล้วเออกินแป๊บเดียวหมดในถาดเนาะ ว่ามันยิ่งกินยิ่งแซ่บยิ่งอร่อยยิ่งมันเนาะเพื่อนๆเนาะว่ามันอร่อยดี ว่าสรรพคุณมันก็มีหลายเนาะเวลาเราไปเดินตลาดก็ซื้อมาได้เนาะซื้อจากลูกหนึ่งสองลูกก็ได้เนาะถ้าเราไปซื้อในตลาดมันก็สิบ่แพงเนาะ สรรพคุณของเขาก็คือสิว่ามีวิตามินมีหลายอย่างเนาะเพื่อนๆเนาะวิตามินรวมเลย ก็คือว่าอาการหลักๆก็เท่าที่ดูมาคือว่ามันประเภทลดน้ำหนักแล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือดเนาะเพื่อนๆเนาะ ลดความดันเนาะมันสิมีอาการลดความดันบางทีคนเราความดันสูงประมาณนี้มันสิลดอาการแบบง่ายๆเนาะว่าเป็นแบบภาษาพื้นบ้านเฮาง่ายๆแล้วก็ช่วยระบบขับถ่ายดีขึ้นเนาะเพื่อนๆเนาะหลายคนที่ว่าถ่ายยาก มื้อนึงนี่แทบสิบ่ได้ถ่ายเลยเออเฮาก็ลองกินไป มันก็ดีเนาะ แล้วก็ลดไขมันเนาะลดระบบไขมันในร่างกาย <coughs> มันก็ลดดีเนาะเพื่อนเนาะ มันจะคิดว่ามันแก้วเปิดมาจะคือขายมันแก้ว ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยคล้ายๆกันเลยขายมันแก้วเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ เอ้เพื่อนๆได้มาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้บ่าวบ้านนานั่นตัว โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาจะถ่ายประมาณนี้เนาะถ้ากินให้เบิดนี่คลิปมันก็สิยาวเกินไปเนาะคลิปนี้ก็สิบ่ถ่ายยาวถ่ายประมาณห้านาทีเนาะ โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ